มันแตกทำลายวายวอดหากบ่จอดบ่ถึงปลายทางย้อนว่าหักอายหักลายยอมได้ทุกอย่างอยากได้หยังก็สร้างน้องบ่ลังเลเททั้งใจให้ มันเจ็บอำลำเจ็บน้ำน้ำไปหอดข้างในเสียความรู้สึกกับอายรู้ไหม สุดท้ายให้จนยามยืน แม่นสิเอิญอายกะบ่เลี้ยวหลังชุดดังบ่อยู่แม่นสิเอิญอายกะบ่เลี้ยวหลังชุด อยู่แสนสีดู มาลีสอนแล้วเสยบินจะ
ขาย power amp นะครับ โรเยล นะครับหรือว่าประดิษฐ์เจริญซาวด์นะครับในรุ่น S 500 นะครับเพียงนะครับเพียง 3,900 บาทเท่านั้นนะครับ 3,900 บาทรวมส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับปกตินะครับรุ่นนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 4,900 5,500 นะครับจัดไปพิเศษเลยนะครับ 3,990 บาทนะครับเอ้า 3,900 นะครับไม่มี 90 ก็แล้วกันนะครับสภาพนะครับสภาพด้านนอกนี่ก็ยังถือว่ายังดูได้ <laughs> นะครับยังดูได้นะครับแต่ทีนี้นะครับมาดูด้านในครับ ด้านในนี่ยังเดิมๆนะครับ ด้านในยังสวยนะครับนี่ นะครับด้านนอกก็น่าจะเจ้าของเดิม น่าจะดูแลไม่ค่อยดีนะครับแต่ด้านในนี่นะครับนี่นะครับคาปาเดิมๆนะครับทุกอย่างเดิมหมดนะครับ พัดลมระบายความร้อน4ตัวนะครับทำงานปกติทุกตัว นะครับผมหม้อแปลงก็เดิมๆนะครับหม้อแปลง4คอ นะครับโอ้นะครับปกติ 4,900 ราคานี้ 3,900 นะครับคุ้มมากนะครับส่วนการใช้งาน ด้านหน้านะครับก็ตัวนี้ก็เปลี่ยนสวิตช์มาให้นะครับ สวิตช์ไม่เดิมนะครับ นะ การใช้งานรีเลย์ทำงานปกตินะครับไฟแสดงสถานะปกติทุกอย่าง นะครับส่วน volume นะครับ นี่ volume นะครับ นี่ นะครับ ปกตินะครับนี่ ปกตินะครับช่องที่2ปกติ นะครับ ปกตินะครับไม่คล้องไม่แคกไม่จีไม่ฮัมด้วยนะครับเครื่องนี้นะครับไม่มีเสียงจีเสียงฮัมพัดลมระบายความร้อนทำงานปกติไม่คอกไม่แคกทั้ง2ตัว นะครับตัวนี้แรงมากนะครับ15 นิ้วข้างละ3สบายเลยนะครับผม ช่องที่1
ขอได้บ่
ขออีหยังเนาะ
ขอกอดจัก2 นาทีได้บ่
มันสิมีแห้งหย่อนมา2 นาทีหนึ่ง
เอากอดซื่อๆ
กอดโดนๆก็ได้ดอกหลายก็ 2 นาที
เอาสัก
นะครับช่องที่ 2
เอา 2 นาทีสำนันละ
บ่เป็นหยังดอกบ่ต้องกอดก่อนเดี๋ยวก่อนกอดเจ้าก็ได้
พอดีละหนาว
นะครับใช้งานปกตินะครับผม นะครับส่วนด้านหลัง นะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบแจ็คโฟน2คู่นะครับแล้วก็ ภาคเอาพุตนะครับก็แดงดำมาให้1มาให้2คู่นะครับแยกซ้ายขวาเหมือนเดิม นะครับแล้วก็ Switch mode นะครับให้เลือกเล่นนะครับมี bridge มีสเตอริโอมี parallel นะครับใช้งานปกติทุกอย่างนะครับผมสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับที่ 065 0945779 นะครับ 065 0945779 นะครับร้านสมจัน ซาวด์นะครับแลกรับแลกตี turn ของเก่าแลกของใหม่นะครับ ราคาเพียง 3,900 บาทเท่านั้นนะครับเลือก18 นิ้วข้างละดอกเล่นได้เลยนะครับเล่นได้สบายเลยนะครับเนื่องจากนะครับในตระกูลนี้ power amp มันแรงอยู่แล้ว นะครับผม สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาเด้อนะครับผม